แม่พิมพ์ เจ้ามาแต่ไส ข้อยคือบ่เห็นเจ้าตื่นขึ้น
มาแต่อันไปทำความสะอาดวัด ไปล้างห้องน้ำ ไปกวาดใบไม้ใบอิหยังเต็มอยู่หั่นซั่นดอก มื้อนี้เพิ่นสิเวียนเทียนจ้ะ ก็เลยอันไปหาแม่อ้อย แม่อ้อยฝันเกี่ยวกับแม่พิมพ์
ฝันเกี่ยว
ฝันเกี่ยวแม่พิมพ์พร้อม แล้วเพิ่นก็ฝันดี ลูกเพิ่นนั่นถูกลอตเตอรี่มาสองงวดแล้ว สองงวดแล้ว บาดนี้คืองวดที่เพิ่นฝันเอง แม่อ้อยน่ะฝันเอง ยายน้องอัน ยายน้องฝ้าย
น้องฟ้า
ยายน้องฟ้า น้องฝ้าย
น้องฝ้าย น้องฟ้า
นั่นล่ะ ก็เลยเอิ้นแม่พิมพ์ไปหา ทีแรกเพิ่นว่าสิมาหา แล้วมื้อนี้ฝนตกหมดมื้อจ้ะ ฝนตกคักแน่
ไปก็บ่ได้ถือโทรศัพท์ไปนำพร้อม
ไปก็บ่ได้เอาโทรศัพท์ไป ไปแต่โต ฟ้าวพากันไปล้างห้องน้ำ ทำความสะอาดวัด แล้วก็เลยอันไปหาแม่อ้อย แม่อ้อยเลยเว้าสู่ฟัง
คือว่าแม่อ้อยฝันเกี่ยวอันแม่พิมพ์พร้อม
เพิ่นฝันงวดที่แล้วเพิ่นก็ลูกเพิ่นก็ได้ถูก เพิ่นก็ฝัน ลูกเพิ่นก็ฝันเกี่ยวกับพ่อเพิ่นที่เสียแล้วนั่นนะ เกี่ยวกับพ่อเพิ่น เพิ่นเลยถูกลอตเตอรี่มาสองงวดแล้ว งวดที่สาม
ถืกเลขท้ายสองตัวติแม่พิมพ์
สองตัว สามตัว
ถืกเลขท้ายสองตัว เลขท้ายสามตัวเพิ่นบ่ค่อยมักปานใดเด้อ เพิ่นมักแต่เลขท้ายสามตัวรางวัลที่ 1 เด้อ
จั่งใดล่ะว่าอัน เห็นหน้าแม่พิมพ์ไปแล้วดีใจ เอิ้นไปเว้า โอ้ย เสียดายถือโทรศัพท์ไปเด้ แม่อ้อยว่าซั่นดอก ไปฝนตก นี่ล่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปตึกสะดุ้ง
ตึกสะดุ้ง
ได้ปลา ได้ปลา ได้ปลาหลายหลาย เอาเขามาขายปลาบ่พงจิต
มาขายอยู่ พออาทิตย์เอาไปแล้ว
เอาจักถุงสองบ่
เอาสี่พุ้นแหล้ว
<laughs> เพิ่นยกสะดุ้งขึ้นมา เพิ่นได้ปลา ได้ปลา ได้ปูหลายหลาย เพิ่นว่า แต่ว่าสะดุ้งเพิ่นน่ะมันเป็นวงกลม มันเป็นฮู ฮูโจงโปงเพิ่นว่า แต่ว่าก็บ่รอดดอกปลา เพิ่นก็จับใส่ของใส่ของหลาย
ยกสะดุ้งกัน สะดุ้งขาดแต่ว่าได้ปลาคือเก่า
ได้ปลาคือเก่าแต่สะดุ้งมันเป็นฮู
บ่รอดออกเลย
เพิ่นว่า ฮูรอดหลุมนี่แหละ แต่ปลาบ่ออก บัดแม่พิมพ์ อันแม่พิมพ์นั่งอยู่ตะฟัง เอ๊ะ อ้อย เจ้าคือตึกปลาได้หลายแท้ แม่พิมพ์ว่านะ
คือหมานแท้ว่าติ
หมานแท้ โตลงมาทวงเอื้อยแม่นางว่าซั่น บอกนะ เอื้อยก็ได้หลายแท้เอื้อยว่าซั่น โตนั่งทวงเอื้อย บัดนี้เอื้อยยกอีกรอบสุดท้ายบาด ยกสะดุ้งขึ้นมารอบสุดท้าย รูปพระเจ้าแผ่นดิน
โอ้ ได้รูป
รูปพระเจ้าแผ่นดินเป็นกรอบ บ่เปื่อยบ่หยังเด้ รอเก้าเฮา ในหลวงรอเก้า
ยกสะดุ้งได้อันกรอบรูปเพิ่น มีรูปเพิ่นพร้อม
รูปเพิ่นเลยนั่นล่ะ เป็นรูปงามเพิ่นว่า ยกขึ้นมานั่น เพิ่นเบิ่นอยู่ เพิ่นว่าสิยกขึ้นมา อ้าย เพิ่นเลยดีใจหลาย แม่พิมพ์ก็เลยทวงเพิ่น อ้าย โอ้ย เจ้าคือดีแท้ ได้รูปอันพระเจ้าอยู่หัวพร้อม ข้อยลนั่งอยู่ตะฟัง นั่งทวงเพิ่น <laughs> เรามันดีใจเนาะเป็นหยังคือไปฝันเกี่ยวกับตัวนางว่าซั่นดอก เอ้าเขาสิมีโศกนำกันตัวก็เลยวาจั่งซี้เนาะตัวแล้วบ่มาหาเอื้อยเนาะว่าซั่น เอื้อยอันฝันดีสองงวดแล้วลูกเอื้อยถือลอตเตอรี่สองงวดซ้อนแล้วเพิ่นว่านะ
อืม
แต่ว่างวดนี้งวดที่สามเด้อเพิ่นว่า
งวดที่สาม
งวดที่สามเพิ่นว่านี่ก็เลยเอิ้นไปเอานี่ตัวเลขแม่อ้อยให้
แต่
นี่จ้ะ เพิ่นเขียนให้เด้อนี่ แม่พิมพ์บ่ถือหยังไปจ้างยางไปทำความสะอาดวัดจ้ะเพิ่นจะมาเวียนเทียนอีหยังกันเนาะไปเฮ็ด
เพิ่นเขียนให้ 89 กับ 659กับ 50
แม่นจ้ะ จ้ะ ก็เลยว่าเอาเลขมันคือตัวเดียวกันแม่อ้อยนี่เลขแม่พิมพ์ได้นี่ว่าซั่นดอก
เอามันตรงกันกับเลขอันพระอาทิตย์ตัวนี้89
จ้า
98
เลขแม่พิมพ์ซื้อตัวนี้ละงวดนี้
แต่ว่าแม่พิมพ์อันเพิ่นฝันจังซี่แล้วเพิ่นละแปลเป็นเลขจังซี่เล่นบ่
นักนักเลย แม่นี่เพิ่นตีนี่ละเอี้ยสิซื้อนักๆเลยงวดนี้นี่ละซ้ำนี่ละเพิ่นว่า
659กับ50นี่แม่นบ่
จ้าเพราะว่างวดที่สามแล้วเลขเอี้ยนี่ นี่ละจ้า
ไปเจ้าก็บ่ถือหยังไปนำเนาะ
พวกก็ว่าฝนตกเนาะจ้ะเนาะก็สิฟ้าวไปฟ้าวมาว่าซั่นบัดเฮ็ดแล้วเพิ่นแบบพาไปหาเพิ่นก่อนเห็นพอดีนะเห็นเพิ่นพอดีเพิ่นเลยเอิ้นใส่ ก็เลยได้ไปแวะคุยกับเพิ่น
ว่าอยู่ไปไสคือน่านมาแท้เขาว่า
โอ้เสียดาย เสียดายถือไป แต่ลงให้ FC เบิ่งเป็นสรุปโค้งสุดท้ายเลยเด้อจ้ะ FC งวดนี้จังได๋ก็ต้องมีโชค
เพิ่นที่แรกเพิ่นว่าสิมาหาเฮาที่เฮาไปวัด
เพิ่นว่าสิมาหาบัดนี้ฝนตกมาบ่ได้แล้วก็เลขก็สิออกแล้วมื้ออื่นจังว่าพอดีแม่พิมพ์ได้ไป
อากาศมันก็บ่ได้เนาะอากาศก็อากาศนอนเว้นเนาะมื้อนี้เนาะ
วัด พอที่ก็เลยจับคู่มาจั่งซี้ล่ะจ้ะ
จ้ะ ของเพิ่นเนาะนี่เนาะแม่พิมพ์เนาะ
ของเพิ่น แต่ว่าอันตัวนี้ก็คือมันเป็นเลขตัวเดียวกันเลยบ่ลงเด้อจ้ะเด้อนี่เบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะตัวเทิงนี่
8998 เฮาลงไปมันตรงกันนะมันตรงกัน
ค่ะแม่นมันเป็น ตรงกันก็เลยบ่ลงให้เบิ่งก็เอาแต่ตรงนี้
แต่ว่าไอ้ของเพิ่นนั่นเพิ่นย้ำมาให้ก็คือ659กับ50
จ้ะ แม่น
โอ้คันเพิ่นฝันดีปานมันก็สิถือของเพิ่นแล้วเพิ่นคนโศกคนหมานเนาะ
แม่อ้อยเพิ่นเป็นคนมีเส้น ก็เลยว่าเอ้าแม่อ้อยเจ้าฝันคืนใดว่าซั่นดอกคืนก่อนนี่
เพิ่นก่อนนี่
ตรงมื้อเดียวที่แม่พิมพ์ฝันน่ะล่ะ
อื
ที่แม่พิมพ์ฝันว่าอันดวงแก้วลอยมาปะทะแม่พิมพ์น่ะนะนั่นละ
ม
ตัวเดียวกันแล้วว่าแม่อ้อยแม่พิมพ์ฝันดีเด้อมื้อนั้นก็ฝันตรงกัน เอา <laughs> ลูกข่อยก็ได้ แต่ว่าก็บ่ได้คุยกับเพิ่นโดนแล้วเนาะปกติเนาะ บ่ได้คุยกับเพิ่นดอกแต่ว่าเพิ่นมาฝันเกี่ยวเฮา
บ่แม่นเฮาสิโศกสิหมานหลายบ่แม่พิมพ์
แต่ว่าสิโศกหมดบ้านหมดคุ้มแล้วเพราะว่า คิดว่าอีหยังดีๆจะเข้ามาเนาะก็ให้ FC มีโชคมีลาภนำกันเด้อค่ะ งวด17กุมภาก็เป็นอันว่าคลิปสรุปโค้งสุดท้ายเนาะเลขพอที่ก็ไม่พิมพ์กะ งวดนี้กะโอ้ยลูกเจ้าก็ได้แล่นไปแล่นมาอยู่
เอา ธรรมดาเนาะมันหนาวเนาะ นี่แหละครับแม่พิมพ์ก็เว้าให้ฟังเพิ่นไปอันหาไปทำความสะอาดวัด แม่อ้อยเพิ่นก็เอิ้นไปบอกว่าเพิ่นฝันเกี่ยวแม่พิมพ์
ฝันเกี่ยว ก็เรียกว่ามันสิมีโชคนำกันบ่จังว่าว่านี่ล่ะหมู่พวกก็นั่งเต็มอยู่หั่นถามกันแซวๆว่าอันตัวใดล่ะแม่เฒ่าตัวใดล่ะแม่เฒ่า <laughs> บัดนี้รถพ่อรวยน่ะที่เพิ่นเฮ็ดนำวัดนำวานก็จอดอยู่หั่นเด้เลขรถเพิ่นนั่น อิหยังก็ล่ะอัน
51
5189 โอ้ยก็เลยว่านั่นล่ะเลขอันแม่พิมพ์ผู้ใดอันบ่ซื้อก็อย่าว่าอันแมวขี่รถเด้อก็เลยว่าสิ
ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากเนี่ยนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโพธิแม่พิมพ์มีโชคแล้วก็ช่องนึงล่ะช่องแม่พิมพ์พารวย ผู้ใดเบิ่งแล้วก็สิได้โชคๆมันๆไปนำกันนำผู้เพิ่นโศกเพิ่นหมาเนาะเพิ่นก็มีหยังเพิ่นก็มาเว้าอันสู่พระอุทิศกับแม่พิมพ์ฟังเนาะ นี่แหละแม่พิมพ์กำลังว่าสิสรุปให้เบิ่งโค้งสุดท้ายสิเน้นตัวนี้แหละครับนี่แต่ว่าลอตเตอรี่ก็ซื้อมาแล้วเน้นตัวนี้ล่ะ
คือบ่มา FC เบิ่งเนี่ย
โอ้ยก็ว่าซื้อแล้วก็แล้วเท่านั้นล่ะถึงว่าอ้างหลาย
ว่าอยากอ้าง ก็เป็นอันว่าโค้งสุดท้ายเด้อจ้ะนี่เลขเพราะอุทิศว่าแม่พิมพ์ที่ว่าตัวชอบเนาะค่ะเนาะ
ครับ ตัวชอบตัวชอบ
ตัวชอบจ้ะตัวชอบเลขพระอุทิศก็แม่พิมพ์
โค้งสุดท้าย
แม่พิมพ์เลขขึ้นอยุคาแม่พิมพ์เด้อแม่พิมพ์ก็จะซื้อซ้ำนี่ล่ะแต่ว่าตัวอื่นก็สิกันขึ้นกันหยังไว้ธรรมดาละที่ FC เบิ่งคลิปนั่นล่ะจ้ะบัดนี้เลขพระอุทิศก็ฝันว่าถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งตัวนี้เพิ่นว่า
โอ้ที่ก็สิซื้อ60068
เพิ่นเลยมาฝันเกี่ยวกับรถเพิ่นอีกเนาะว่ารถสตาร์ทบ่ติดท้ายมันตัวนี้เด้อค่ะ FC มันเป็น360เลขรถเพิ่นนั่น4360เดี๋ยวเพิ่มฝันเกี่ยวรถมันคือมันเป็นเลขตัวเดียวกัน
ใช่ไหมพิมพ์เจ้าเขียนให้ FC เพิ่นเบิ่ง
จ้านี่ที่พ่อทิดฝันว่ารถสตาร์ทบ่ติดบ่มื้อคืนมันบ่จ้า
คืนนี่ล่ะ
มื้อคืนนี้4360จ้าเลขทะเบียนรถพ่อทิดคันนี้ที่ว่าเฮาถูกหลายๆนั่นละ3กับ8ตัวเดียวกันนี่มันเป็นตรงกันกับตัวนี้ไหมพิมพ์ว่าเนี่ยนะแต่มันกลับไปกลับมาซื้ออันนี้เพิ่นฝันวันถูกรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายตัวนี้เพิ่นว่านี่ล่ะค่ะที่เน้นๆก็คือจะซื้อซ้ำนี่ละฟันธงให้แล้ว
ตัวชอบตัวชอบ
ฟันธงให้แล้วจ้ะ
แล้วก็
กับหมุนเอาเอง
กับเลขอันที่ว่าแป๋วน้ำไม่อ่อยมาน่ะตัวแม่พิมพ์
แต่อันนี้ก็เลขแม่พิมพ์ก็มีซ้ำนี่ละงวดนี่แต่แม่อ้อยเห็นเป็น50ของแม่พิมพ์51เพราะที่เป็น60เลขรถเรานี่ละจ้ะของสุดท้ายแล้วเด้อจ้ะเด้อแม่พิมพ์จะบ่ได้ลงคลิปแล้วมื้ออื่นก็จะไปทำธุระไปหาหมอน่ะมื้ออื่นซะละครับเอานี่เลขแม่อ้อยไปเอามามื้อ
นี่แหละแปลมาเดี๋ยวนี้ล่ะ
ด่วนๆเลยจ้ะเพิ่นเอิ้นไปเอายางคัก
นี่แหละอันเพิ่นลายมือเพิ่นเด้อนี่อันนี้ลายมือเพิ่น
นี่จ้ะ ลายมือเพิ่นแม่พิมพ์ว่าเขียนให้แน่พอได้ไปให้ FC เบิ่งเพราะว่าบ่ได้ถือโทรศัพท์ไปนำแต่ว่าแม่อ้อยก็มาฝันตัวเดียวกันกับแม่พิมพ์นี่
อันเดียว
ตัวเดียวกัน แต่ว่าแม่พิมพ์ว่าได้ลงแล้วก็ลงซ้ำนี่เนาะ FC แน่มึงเด้อจ้ะ
นะจัง
เพิ่นถูกมา2 งวดนี่งวดที่3แล้วเด้อจ้ะเพิ่นมาฝัน
เพิ่นเข้าตารางเด้อเมื่อกี้นี่เพิ่นเข้าตารางสองงวดซ้อนเลย
จ้ะ มันเพิ่นฝันได้รูปพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เด้อค่ะ เพิ่นก็เลยเขียนตัวนี้ให้แม่พิมพ์นำนี่นี่ละมันก็ตรงกับของแม่พิมพ์เด้อ FC เบิ่งนำกันจ้ะ นี่ละจ้ะ
เก็บไว้นะครับเด้อคันผู้ใดมักอะ ลองน้ำเพิ่นแต่ว่าพออาทิตย์ก็มักอยู่ดอก
ก็ไปซื้อ
เลขแปดเก้าเฮ็ดจังได๋ก็มักอยู่
แต่ว่าซื้อได้บ่ได้บ่รู้แล้วบาทนี้ แต่ว่าลอตเตอรี่จัดหนักกันละ
เอาครับครับ เพราะนั้นก็สิถือลอตเตอรี่ทนตัว
จ้ะไปมีโชคมีลาภนำกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ วัน17 กุมภาพันธ์นี่ละจ้ะให้ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสให้รวยๆนำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ
ให้ได้ยิ้มแก้มใสน้ำกัน ให้รวยประสุขุสุขคนเลยเด้อ FC พออาทิตย์แม่พิมพ์
สรุปให้เลยเด้อจากโค้งสุดท้ายเนาะ มื้อแลงก็เวียนเทียนมื้อนี้ก็ทำบุญ
มื้ออื่นก็ถือเลข
มื้ออื่นก็ถือเลข จ้ะให้รวยๆทุกคนเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ